ตกเตียงเลยนะ เฮ้ยค่ะไปไปตรวจฟันกัน ค่ะ เออ อ้าว แล้วสองคนไปไหนเนี่ยอ้าวเหลือแต่ลูกเออลูกปลุกลูกดีกว่า ลูกตื่นตื่นตื่น เอออะไรอะคะพ่อเอ้ยตก ไปกินข้าวแล้วลูกโอเคเดี๋ยวหนูไปนอนแป๊บนึงแล้วไปกินข้าวนะ ค่ะ โอเค อ้าว ไปดูสิว่าหล่อปะ อืมหล่อนี่ ไปทำอาหารก่อนไอ้
มันแต่หอมแดงไม่มาดีนะ บ้านนี้บ่ค่อยมี
ไปทำอาหารดีกว่า ค่ะนอนแป๊บเดียวเสร็จแล้ว นั่งเอ้ยไปอาบน้ำกว่า จ้าจ้า อ้าวพ่อไม่ได้อาบน้ำเลย บูตัวเหม็นนะ ลูกจะซื้ออะไรจ๊ะ
จะ